สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกับช่างวุฒิคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้ผมสิมาเว้าเรื่องการไปโอนรถเกี่ยวนะครับเนาะ ขั้นตอนนะครับเนาะ เฮาซื้อรถเกี่ยวมือสองมานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เฮาซื้อรถเกี่ยวมือสองนำเพิ่นมานะครับ ครับผม ขั้นตอนการโอนเนาะครับเนาะ เฮาจะซื้อรถเกี่ยวมือสองนำเพิ่นมานี่ เพิ่นก็สิมีใบซื้อขาย แล้วก็ใบซื้อขาย ใบมอบอำนาจ แล้วก็ใบโอนเนาะครับเนาะ นะครับ จะมีอยู่ แต่ที่ได้ใช้จริงๆ อ่ะ ตอนที่เฮาไปซื้อนี่ คือว่า ที่เฮาสิได้มาดำเนินการโอนนะครับเนาะ มีใบซื้อขาย ใบชุดโอน แล้วก็ใบมอบอำนาจนะครับ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้านเจ้าของรถเนาะครับเนาะ พอได้มาแล้วนะครับเนาะ การโอนนี่มันต้องเข้าไปโอนในตัวจังหวัดเนาะครับเนาะ ในตัวจังหวัดนั้นๆ นะครับเนาะ กรณีของผมนี่ หมายถึงว่าผมซื้อรถมาจากยโสธรนะครับ ยโสธรนะ ผมอยู่จังหวัดสารคาม ขั้นแรกเฮาก็ต้องไปแจ้งย้ายการใช้รถเนาะครับเนาะ แจ้งย้ายการใช้รถครับ ป้ายเก่ามันจะเป็นนี่ครับ นี่ ยโสธรนะครับ นี่ครับ เฮาแจ้งย้ายมาขอใช้รถในสารคามนะครับเนาะ เสียค่าแจ้งย้ายก็คือ 55 บาทนะครับเนาะ ที่ผมไปเฮ็ดมานะครับ พอได้เฮ็ดแล้วแล้ว เฮาก็ภายใน หลังจากที่มื้อแจ้งนี่ 3 มื้อนะครับเนาะ เฮาก็ค่อยดำเนินการในการโอนรถได้นะครับเนาะ ภายในหลังจากที่เฮาแจ้งย้าย 3 มื้อนะครับ แจ้งย้ายรถจากจังหวัดอื่นมาเข้าจังหวัดที่เฮาอยู่นะครับเนาะ 3 มื้อ เฮาก็ไปดำเนินการโอนนะครับเนาะ โอนก็มีใบ ขั้นแรกเฮาต้องได้เอาตัวรถครับ ตัวรถเฮาเนี่ยครับ เข้าไปตรวจสภาพนะครับ ให้เจ้าหน้าที่เพิ่นตรวจสภาพอยู่ในขนส่งนะครับเนาะ ไปตรวจสภาพ ให้เพิ่นเช็คเบิ่งว่า เพิ่นจะเช็คนะครับว่าเลขเครื่อง เลขคัสซีตรงกันกับเล่มบ่นะครับเนาะ ต่อไปครับ ตรวจสภาพแล้ว เฮาก็เอาเอกสารนะครับเนาะ เอกสารของเฮาเนี่ยมีบัตรประชาชนของเฮา สำเนาบัตรประชาชนของเฮาแผ่นหนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนของเจ้าของรถเดิมอะแผ่นหนึ่ง แล้วก็เอกสารชุดโอน เอกสารมอบอำนาจเนาะครับเนาะ แล้วก็เล่มคู่มือรถ แล้วก็ป้ายทะเบียนเก่าของรถเฮาเนาะครับเนาะ ป้ายทะเบียนทั้งสองอันเนาะครับ แล้วก็นี่ครับ แผ่นนี้ก็ต้องฉีกไปเพิ่นด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับ แผ่นนี้ครับ แผ่นนี้ก็ต้องฉีกไปครับ เอาไปเพิ่น เพิ่นจะเปลี่ยนให้เนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นขั้นตอนแบบคร่าวๆ นะครับเนาะ สำหรับผู้ใดที่คิดอยากโอนรถนะครับ โอนรถเกี่ยวนะครับเนาะ ค่าโอนนี่เพิ่นก็สิตีประมาณ เฮาซื้อรถมาจักแสนนะครับ ประมาณแสนละ 500 เนาะครับเนาะ ประมาณนี้ครับ ก็สิมีค่าป้ายทะเบียนค่าหยังก็สิบ่กี่บาทเนาะครับเนาะ 200-300 แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิค่อนข้าง ถ้าบ่เข้าใจจั่งใดก็ค่อยคอมเมนต์มาสอบถามเนาะครับเนาะ ผมก็ยินดีเนาะครับเนาะ เพื่อว่าผู้ที่เพิ่นบ่ทันได้ฮู้เนาะครับ เกี่ยวกับการโอนรถเกี่ยวเนาะครับเนาะ เฮาซื้อมาเฮาอยากเป็นโอนเป็นชื่อของเฮาเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ